ราคาจำหน่ายนะครับของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ห้าเก้าห้า มี หนึ่ง ด้ามแล้วก็ หนึ่ง ใบนะครับ ส่วนใบอย่างเดียวถ้าเราซื้อ สิบ ใบเนี่ยจะขายอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า นะครับ สิบ ใบนะ สองแปดเก้า ถ้าด้ามหนึ่งกับใบใบหนึ่งคือ ห้าเก้าห้า นะครับ นี่คือ Martor หรือว่า Martor นะครับ จากเยอรมนีนะครับ ชื่อซีรีส์คือ Secunorm ห้าร้อย นะครับ รหัสก็คือเป็น ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ เป็น Safety Cutter รุ่นหนึ่งเลย ลองดูข้างในนะครับ ในนี้จะมีเอกสารมาให้ด้วยนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีเอกสารนะครับ บอกไว้ว่าสามารถจะเปลี่ยนใบมีดได้หลากหลายรูปทรงนะครับ ลักษณะการใช้งานเลยนะครับ มีทั้งใบหัวมน ทั้งหัวแหลม ใบตะขอลึกกับตะขอไม่ลึกใช้เกี่ยวตัดนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะใบมีดหลายๆแบบหลากหลายงานให้ใช้งานเลยนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เจ้ามีดตัวนี้ก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะครับ ที่ออกแบบมาผลิตโดย Martor หรือว่า Martor นะครับ จากเยอรมนี ส่วน Housing ทั้งหมดที่มีนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยจะประกอบไปด้วยวัสดุหลากหลายชนิดนะครับ หลักๆแล้วก็จะเป็นอลูมิเนียม die cast ก็คือเป็นอลูมิเนียมหรืออลลอยที่หล่อขึ้นมาก็คือเป็นตัว Housing สีเทาที่เราเห็นนี่แหละนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่ผลิตด้วยพลาสติกประเภท glass filled nylon หรือว่าไฟเบอร์กลาสนะครับทำให้มีความทนทานน้ำหนักเบาและทนต่อการกระแทกด้วย ตัวของด้ามนะครับจะไม่มีลายกันลื่นอะไรนะครับแต่จะออกแบบมาเป็นลายอ่าไม่ใช่ลายเป็นเป็นลักษณะคือด้ามโค้งนะครับ ด้านบนด้านล่างแบนนะครับทำให้เราสามารถจะจับ control ใบมีดในลักษณะนี้ได้นะครับ ส่วนตัวระบบล็อกแล้วก็ระบบเลื่อนใบมีดโปรไฟล์ด้านในใช้เป็นระบบก็คือเป็น track ด้านในนะครับ โดย ramp หรือว่าตัวดันเลื่อนเนี่ยจะเป็นยางสีฟ้านะครับ อยู่ด้านข้างฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะทำให้เราสามารถที่จะใช้นิ้วโป้งมือซ้ายดันเลื่อนได้ หรือว่าจะเป็นนิ้วโป้งมือขวานะครับเลื่อนได้แล้วก็หรือว่าใช้นิ้วชี้ก็ได้นะครับ แต่ไม่มีระบบล็อกนะคือมันจะไม่มีการล็อกนะครับ ทุกครั้งที่เราดันคาไว้มันก็จะคาอยู่อย่างนี้ แต่เราปล่อยมือเมื่อไหร่มันก็จะหลุดกลับเข้ามาหดกลับเข้ามาเก็บทันทีนะครับ เพราะว่าเป็นการป้องกันอันตรายจากการทำตกนะครับ แล้วก็ไปทิ่มตำหรือว่าตั้งเปิดลืมไว้แล้วก็ไปเดินเตะเดินชนอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็น safety cutter ส่วนท้ายจะมีรู lanyard นะครับสำหรับร้อยสายคล้องในกรณีที่ทำงานแล้วเกิดหลุดมือหรือว่าทำตกจากที่สูงอาจจะไม่ตกลงไปโดนคนข้างล่างนะครับ เพราะว่าล่ามไว้นะมันก็จะห้อยอยู่ ท้ายก็จะเป็นท้ายโค้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวใบมีดก็อยู่ข้างในแบบนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใบปลายมนนะครับ ก็ออกแบบมาใช้กรีดตัด แต่ไม่ออกแบบมาเชิงว่าใช้เจาะซะทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวใบมีดแม้ว่าไม่มีระบบล็อกนะครับ แต่ว่าเวลาเรายื่นออกมาแล้วเรากรีดตัดลังนะครับ ความฝืดหรือ friction มันจะคอยหนีบใบมีดไม่ให้หดกลับ พอสุดทางตัดแล้วมันก็จะหดดีดกลับแบบนี้ทันทีนะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนใบมีดด้านหลังนะครับ ก็จะมีคำเตือนแล้วก็มีชื่อรุ่นนะครับ บอกอยู่นะครับว่าเป็น patented ของเขา เราใช้วิธีกดลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็สไลด์ตัว track ข้างในออกมา เราจะเห็นว่าตัวปลอกที่มีเป็นอลูมิเนียม die cast นะครับ คือหล่อขึ้นมาทำให้มีน้ำหนักเบาเพราะเจาะโปร่งหลายส่วนเลยนะครับ แต่ส่วนที่เปลี่ยนใบมีดจริงๆข้างในเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นกลไกล็อกนะครับ แล้วก็ระบบเปลี่ยนใบมีดก็คือยกนะครับ ตัว ฝานี้ขึ้นนะครับ หรืออาจจะจับบริเวณอย่างนี้แล้วหยิบขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ เราจะเห็นว่าข้างในก็จะมีเป็นแผ่นใบมีดนะครับ ซึ่งเปลี่ยนได้หลากหลายรุ่นเลยนะ อันนี้ติดตั้งมาเป็นแบบลายมนนะครับ แล้วก็ สามารถจะเปลี่ยนสลับด้านนะครับ ในกรณีที่ด้านนี้มันไม่ไม่คมแล้วนะครับ เราก็สลับด้านด้านนี้แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีแม่เหล็กนะครับ คอยช่วยดูดใบมีดด้วยนะครับ คือมันจะมีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเล็ก ๆ นะครับ ใบมีดก็จะไม่หลุดออกมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะวางลงไปได้อย่าง มั่นใจนะครับ แล้วก็จะใช้งานก็แค่พับ ลงแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาตัว ใบมีดที่ประกอบกับกับตัวโปรไฟล์เนี่ยดันเข้าไปนะครับ แค่นี้ก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ง่ายดายเลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาจำหน่ายใบ หนึ่ง ใบกับด้าม หนึ่ง ด้ามนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ห้าเก้าห้า ถ้าซื้อใบอย่างเดียว สิบ ใบนะครับ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท จากลิงก์นะครับของร้าน Tools Drop ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น Edge Multi Edge แล้วนะครับ ลองกดเข้าไปใต้ description ใต้ pin comment ข้างล่าง ถ้าสนใจจะซื้อ หรือว่าดูข้อมูลเพิ่มเติมก็คลิกเข้าไปได้เลย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะครับ เราเจอกันใหม่episode หน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.